นี่ครับมันมีทุกกิ่งนะครับ มันมีทุกกิ่งนี่เห็นไหมนี่ครับมีทุกกิ่งนี่มี คืออันนี้คือ ที่ผมปลูกไว้เนี่ยการดูแลผมก็ไม่ค่อยดีนะแต่มันก็มีทุกกิ่ง แล้วก็ผลไม่ร่วงด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ต้นฝรั่งที่อยู่ข้างหน้า ทุกคนนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์หงเป่าสือนะครับก็เป็นฝรั่งสายพันธุ์หงเป่าสือที่อายุกำลังจะเข้า3 ปีนะครับ นี่นะครับดูลักษณะดูผลของเขานะครับ คือฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยมีหลายคนบอกว่ามันเป็นฝรั่งที่ผลไม่ดกนะครับ แล้วก็ลูกก็ร่วงด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีประเด็นอยู่นะครับว่าทำไมผลถึงไม่ดกลูกถึงร่วงนะครับหนึ่งแหละก็เรื่องของอายุนะครับเรื่องของความสมบูรณ์ของต้นนะครับแน่นอนมีผลต่อการติดผล เรื่องอายุต้นก็มีผลนะครับ นี่นะครับที่บอกว่าไม่ดกไม่ดกยังไงมาดูแล้วกันครับ นี่ครับมันมีทุกกิ่งนะครับมันมีทุกกิ่งนี่เห็นไหมนี่ครับมีทุกกิ่งนี่มี คืออันนี้คือ ที่ผมปลูกไว้เนี่ยการดูแลผมก็ไม่ค่อยดีนะแต่มันก็มีทุกกิ่ง แล้วก็ผลไม่ร่วงด้วยนะครับนี่ด้วยที่ว่าอายุต้นมันเยอะขึ้น แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นมันโอเคนะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ยผมเนี่ยผมก็นานๆใส่ทีใส่ปุ๋ยคอกบ้างปุ๋ยเคมีบ้างนะครับการดูแลนะครับ ต้องสำหรับคนที่คิดว่ามันไม่ดกท่านต้องเปลี่ยน ความคิดใหม่นะครับจริงๆสายพันธุ์นี้ดกนะมันเป็นสายพันธุ์หนัก ที่ต้องให้เวลากับมันนะครับต้องดูแลพิเศษนะ ดูนะครับดูกิ่งนี้อีกนี่ ท่านคิดว่ามันดกไหม นี่ครับ นี่ ดกแล้วไม่ร่วงนะครับไม่ร่วงเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนี่ครับ อันนี้ก็หงเป่าสือเหมือนกันเนี่ยแต่ผมปลูกใกล้ๆกับกิมจูนะครับ ด้วยผมไม่มีเวลานะครับผมไม่มีเวลาทำผล1 เดือนผมมีโอกาสเข้าสวน1 ครั้งนะครับเพราะผมทำงานประจำอยู่ มันห่อไม่ทันนะครับห่อไม่ทันแล้วก็ผมก็ปล่อยเลยแล้วก็มีเพี้ยมีอะไรเยอะแยะเนี่ย ทั้งเราไม่ได้เน้นสารเคมีด้วยนะครับก็ทำให้ ฝรั่งเรา สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ผมมองว่า ฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยก็เป็นฝรั่งสายพันธุ์ อันดับหนึ่งตอนนี้นะผมว่านะที่เขาขายผลนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมาก่อนแหละนะ แต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยมันอร่อยนะครับถูกปากนะ ก็เป็นพันธุ์ที่อันดับหนึ่งตอนนี้สำหรับการขายผลนะครับ แล้วก็ในส่วนของคำว่าไม่ดกให้ทุกคน หรือมือใหม่ที่กำลังจะปลูกเนี่ยท่านลองปลูกนะครับลองปลูกแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมันผลมันดกนะครับมันขึ้นอยู่ที่การดูแลด้วยนะนี่ดูที่มันออกดอกสิครับนี่ ดอกเต็มต้นเลย นี่นะครับ นี่ดอกมันมีทุกกิ่ง นี่นะครับ มีทุกกิ่งเลยนะ ผมก็ไม่มีเวลา ที่จะมาดูแลเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยนะ ปล่อยไปตาม นะครับ ตามเวลาที่มีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ